Power Weapon เป็นอาวุธระยะประชิดที่ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายในทุกเผ่าพันธุ์ โดยเฉพาะในช่วงสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ที่ทุกเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาต่างๆ ต่างนำอาวุธชนิดนี้มาใช้ในสนามรบ ในหมู่มนุษย์แห่ง Imperium of Man มีเพียง Adeptus Mechanicus ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จักการสร้าง Power Weapon นั่นจึงทำให้อาวุธชนิดนี้ที่ยังคงใช้งานอยู่ล้วนเป็น Power Weapon ที่มีอายุเกินหลักร้อยปี อาวุธชนิดนี้ไม่ใช่อาวุธสามัญทั่วไป มันจะถูกสงวนเอาไว้ให้กับนายทหารระดับยศสูงเท่านั้น โดยทั่วไปแล้ว Power Weapon จะถูกครอบด้วยสนามพลังสีน้ำเงิน ซึ่งจะปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าล้อมรอบพื้นที่ที่เคลือบสนามพลัง ที่เห็นได้บ่อยที่สุดก็คงจะเป็นคมของอาวุธระยะประชิดต่างๆ หรือบริเวณหัวของค้อน ซึ่งสนามพลังนี้สามารถทำลายพันธะโมเลกุลของสสารที่ถูกโจมตี โดย Power Weapon ส่วนมากจะถูกออกแบบมาเป็นอาวุธระยะประชิด ที่จะติดเครื่องกำเนิดสนามพลังเอาไว้ในบริเวณด้ามจับ และสามารถทำการเปิดปิดสวิตช์สนามพลังได้ Power Weapon ถูกสร้างและออกแบบมาด้วยหลากหลายรูปลักษณ์ ทว่า Power Weapon ที่ทรงพลังที่สุดก็คือ Chain Fist ซึ่งเป็นการรวมร่างกันระหว่าง Power Fist ที่นำ Chain Sword ขนาดเล็กมาติดบริเวณข้อมือ ทำให้ในการโจมตีของ Chain Fist นั้นรุนแรงมากพอที่จะสามารถเจาะเกราะของรถถังประจันบานที่หนาที่สุดได้ แต่ทว่า Chain Fist นั้นมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก จึงทำให้อาวุธชิ้นนี้ไม่เป็นที่นิยมนัก และมักจะติดตั้งให้กับชุดเกราะ Cataphractii Terminator เท่านั้น ต่อไปนี้จะเป็นรายชื่อ Power Weapon ที่ถูกใช้งานโดย Imperium of Man Power Axe เป็นอาวุธระยะประชิดรูปแบบขวานที่ได้รับการติดตั้งสนามพลังพิเศษ ทำให้สามารถโจมตีได้รุนแรงกว่า Power Sword แต่ด้วยปัญหาที่มีน้ำหนักมากกว่า จึงทำให้มันมีความว่องไวน้อยกว่า Power Sword ส่วนใหญ่อาวุธชิ้นนี้จะไม่ค่อยถูกนำมาใช้ในการต่อสู้มากนัก หากไม่ใช่ผู้ใช้อยากจะใช้ซะเอง เนื่องจากน้ำหนักที่มากเกินไปทำให้ Power Axe มักไม่ค่อยใช้งานในกองทัพที่เน้นกลยุทธ์ Power Fist บางครั้งจะถูกเรียกว่า Power Glove เป็นถุงมือโลหะขนาดใหญ่ที่เคลือบด้วยสนามพลังพิเศษ Power Fist นั้นมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมาก ทำให้กว่าจะซัดหน้าอีกฝ่ายได้ อาจจะต้องยอมบาดเจ็บจากการโจมตีของอีกฝ่ายก่อนสักแผลก่อนจะสวนกลับ ข้อดีของ Power Fist จะเพิ่มพลังการทำลายล้างอย่างมากให้กับผู้ใช้ แต่เนื่องจากมีน้ำหนักที่มากจึงมักจะถูกติดตั้งให้กับชุดเกราะ Terminator Armor แต่กระนั้นก็ยังมี Power Fist Pattern ทั่วไปสำหรับคนธรรมดา เช่นที่เหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Astra Militarum ใช้งานกัน นอกจากนั้นยังมี Power Weapon ลักษณะเดียวกันที่ถูกใช้งานโดยเผ่าพันธุ์อื่นเช่น Power Claw ของ Orc War Boss และอาวุธลักษณะกำปั้นที่ถูกใช้งานโดยกองกำลัง Chaos Space Marine Sister of Battle และ Craftworld Aeldari อีกอาวุธที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันกับ Power Fist ก็คือ Chain Fist ซึ่งเป็น Power Fist ที่ติดตั้ง Astartes Chainsword เอาไว้ในบริเวณข้อมือ ทำให้การโจมตีของ Chain Fist นั้นรุนแรงมากพอที่จะสามารถเจาะเกราะของรถถังประจันบานที่หนาที่สุดได้ Power Maul เป็นอีก Power Weapon ที่มีลักษณะคล้ายกับกระบองที่ถูกใช้งานโดย Adeptus Arbites เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากมีอานุภาพที่ร้ายแรงในการปราบปรามจลาจล นอกจากนั้น Power Maul ยังสามารถปรับเปลี่ยนความหนาแน่นของสนามพลังได้อย่างหลากหลาย และมักจะใช้งานควบคู่ไปกับเกราะหนักในการปราบปรามจลาจลของเหล่า Adeptus Arbites แต่กระนั้นก็ยังปรากฏการใช้งาน Power Maul ในกองกำลังอื่นๆ นอกจาก Adeptus Arbites เช่น Space Marine และ Sister of Battle Power Spear เป็น Power Weapon ลักษณะคล้ายกับหอก อาวุธรูปแบบนี้มีหลากหลายชนิด ในบางครั้งกองกำลัง Astra Militarum ก็มักจะใช้งานกัน และในหมู่หน่วยรบ Rogue Rider ก็มักจะใช้ Power Spear เป็นอาวุธรองจากการใช้ Hunting Lance ในการบุกทะลวงข้าศึก ในสมัยก่อน Power Spear เคยถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองกำลัง Space Marine Legion ในยุค Great Crusade และ Horus Heresy แต่ในปัจจุบัน Space Marine ที่จะใช้ Power Spear นั้นเหลือน้อยเต็มที ส่วนมากจะกลายเป็น Relic เสียมากกว่าอาวุธธรรมดา Power Sword เป็น Power Weapon ที่มีลักษณะเป็นดาบทั่วไป ดาบยาว และแต่การออกแบบของแต่ละบุคคล อาวุธชิ้นนี้สร้างสนามพลังที่เข้มข้นมากพอในการฟาดฟันเพื่อตัดผ่านโมเลกุลและแผ่นเกราะของศัตรูได้อย่างง่ายดาย และด้วยประสิทธิภาพที่พิสูจน์มาแล้วว่าแข็งแกร่งและว่องไว จึงทำให้ Power Sword ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั้งในหมู่ Space Marine Astra Militarum และ Adepta Sororitas เป็นต้น อาวุธลักษณะเช่นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ในหมู่มนุษย์เท่านั้น แต่ในหมู่เซนอตอื่นๆ อย่างเอเรริหรือดูคาริก็ยังมีใช้งานกัน เพียงแค่ลักษณะและการออกแบบนั้นแตกต่างออกไป และอัดแน่นไปด้วยพลังจิตมากกว่า Relic Blade เป็น Power Weapon รูปแบบพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อบุคคลสำคัญในหมู่ Space Marine ด้วยกันเท่านั้น อาวุธชิ้นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์ของดาบ แต่จะมีขวาน หอก ง้าว และรวมไปถึงดาบสองมือขนาดใหญ่ อาวุธชิ้นนี้มีใช้งานมาตั้งแต่สมัย Great Crusade และแพร่หลายเป็นอย่างมากหลังสงคราม Horus Heresy ซึ่งในยุคหลังสงครามกบฏครั้งใหญ่ Relic Blade ได้กลายเป็นอาวุธวิเศษประจำแต่ละ chapter และจะถูกใช้งานโดยหมู่ Veteran กับกัปตันเท่านั้น นอกจากนั้นเหล่า Honor Guard ก็ยังคงเป็นกองรบที่ใช้ Relic Blade มากที่สุดอีกด้วย Lightning Claw เป็น Power Weapon ลักษณะคล้ายกับใบมีดสี่แฉกที่ติดตั้งอยู่กับนิ้วมือและกลายเป็นกรงเล็บ ซึ่งติดตั้งสนามพลังพิเศษที่สามารถทะลวงชุดเกราะ Power Armor ของ Space Marine ด้วยกันได้อย่างสบายๆ โดยส่วนใหญ่ Lightning Claw จะถูกใช้งานโดยหน่วยรบ Terminator Assault Squad ที่เน้นการจู่โจมระยะประชิด นอกจากนั้นอาวุธชิ้นนี้ยังแพร่หลายในกองกำลัง Chaos Space Marine และ Inquisitor จาก Ordo Malleus อีกด้วย Crozius Arcanum เป็น Power Weapon ที่มีลักษณะคล้ายกับคทาที่เหล่า Chaplain ถืออยู่กับตัว ซึ่งส่วนใหญ่มักจะไม่ถูกนำมาใช้ในการรบโดยตรง แต่จะเป็นเหมือนกับคทาที่จะใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณของเหล่า Space Marine แต่ละ Chapter มากกว่าจะเป็นอาวุธ Crozius Arcanum นั้นเป็นไม้เท้าหรือกระบองที่มีความยาวปานกลาง ประดับด้วยสัญลักษณ์ Imperium Aquila หรือสัญลักษณ์หัวกะโหลกที่มีปีกของ Space Marine ที่เรียกว่า Imperialis ในบาง pattern จะใช้ตราสัญลักษณ์ของ Chapter ของตนเอง เช่น Crozius Arcanum ลักษณะพิเศษที่ถูกใช้งานโดย Salamander Chapter นอกจากนั้น Crozius Arcanum ที่ถูกใช้งานในกองทัพ Chaos โดยเหล่า Dark Apostle จะปนเปื้อน Warp และถูกเรียกว่า Accursed Crozius แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงเป็นคาถารูปแบบดั้งเดิม แต่จะแทนที่ตรา Imperium ด้วยตราสัญลักษณ์ของ Dark God แทน Thunder Hammer เป็น Power Weapon ที่มีลักษณะเป็นค้อนศึก มักใช้งานในหมู่ Space Marine และเหล่า Demon Hunter จาก Ordo Malleus ซึ่งส่วนมากจะใช้งานในหน่วย Terminator Assault Squad ที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิด Thunder Hammer นั้นแตกต่างจาก Power Weapon ทั่วไป เนื่องจาก Power Weapon ปกติจะปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างคงที่และตลอดเวลา ในขณะที่ Thunder Hammer จะปลดปล่อยสนามพลังทำลายล้างออกมา ก็ต่อเมื่อหัวของค้อนได้กระแทกใส่เป้าหมายเท่านั้น ซึ่งการออกแบบเช่นนี้ทำให้ Thunder Hammer สามารถปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่อัดแน่นไปด้วยสนามพลังเข้มข้นทำให้มีพลังทำลายล้างมากกว่าค้อนศึกปกติ แต่เนื่องจากเป็นอาวุธค้อนศึกขนาดใหญ่ทำให้มีความว่องไวต่ำ แต่ทันทีที่หัวค้อนกระแทกเป้าหมาย มันจะทำให้เกราะของเป้าหมายแหลกได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว และด้วยพลังทำลายล้างขนาดทำลายเกราะของรถถังได้นั้น จึงทำให้ผู้ใช้จะต้องสวมชุดเกราะ Terminator Armor เพื่อป้องกันแรงกระแทกจากสนามพลังเข้มข้นของค้อน รายชื่อที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงอาวุธ Power Weapon ที่ถูกใช้งานกันบ่อยๆเท่านั้น แต่นอกเหนือจากนั้นยังมี Power Weapon อีกมากมายหลากหลายรูปแบบที่ไม่ได้กล่าวถึง รวมถึงอาวุธวิเศษของตัวละครระดับแม่ทัพอีกมากมายที่เป็น Power Weapon แต่อาวุธเหล่านั้นไว้ผมจะนำมาเล่าให้ในคลิปถัดๆไปนะครับ และนี่คือเรื่องราวของ Power Weapon ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame